ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีรถอีกคันนึงครับผมมานำเสนอครับผมเป็นรถ Isuzu KB Faster Z เครื่อง 2002 นะครับผมครับ เป็น 4 ประตูครับ Faster Z เดี๋ยว ชมรายละเอียดรอบ ตัวรถกันก่อนนะครับผมครับ ภาษีเต็มนะครับผม หน้าตาเดิมครับ รถได้ สีสันเดิมนะครับแห้งๆนะครับผมครับ ชมบอดี้รวมๆกันก่อนนะครับผม ตัวรถได้บางนะครับ ดูด้านท้ายสักนิดนึง ด้านท้ายมีเก็บงานนิดนึงนะครับผมตรงฝาท้าย ดูร้านกระบะกันนิดนึง ร้านกระบะพอได้อยู่ครับเริ่มมีผุ นิดๆละ ดูรวมๆกันก่อนนะครับผม สีเดิมนะครับแห้งเลยคันนี้ KB 2002 ดีเซลครับผม ดูรวมๆกันสักนิดหนึ่ง ภาษี67นะครับ14 กันยา67หลังคาพอได้อยู่ครับ บางๆแห้งๆอ่ะชม ภายในห้องโดยสารกันต่อครับ แผงประตูยัง ใช้งานได้ปกตินะครับผม เบาะเรียบร้อยนะครับครบ ครับ ด้านในคอนโซล พวงมาลัยธรรมดานะครับผม ครับ ดูเพดานกันนิดนึง ดูด้านท้ายกันสักหน่อยครับ เบาะเรียบร้อยภายในดูดีครับผม ชมหน้าห้องเครื่องกันสักหน่อยนะครับผม หน้าตาเดิมครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้ครับผมครับ ดูคานกันครับคานเดิมๆครับซุ้มเดิมครับรถไม่มีชนครับหน้าหลังไม่มีชนนะครับผม แห้งๆนะครับผม เครื่องดีนะครับไม่ไอไม่ดันไม่พ่นครับ ดูฝากระโปรงกันหน่อย ติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ครบเลย มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม เดินเรียบนะครับ ดูไอกันนิดนึง ไม่ไอครับผม ดูควันดำกันนิดนึงนะครับ Isuzu KB คันนี้ผมขายเพียง 38,000 บาทนะครับผม สนใจรายละเอียด ติดต่อมาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องนะครับผม ขอบคุณมากครับ